ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับสำหรับ พอหลังจบเมื่อกี้ก็โทรกันเข้ามาเยอะนะฮะโทรสั่งจองคุณยี่หวาได้เลย
ค่ะ
นะครับผมสำหรับเหรียญทองแดงเนี่ยจัดสร้าง 2,000 เหรียญเท่านั้น
ค่ะ
นะครับผมฮะ นะครับแต่นำเลิกนี่จัดสร้าง 4,000 เหรียญ
ใช่ค่ะ
นะครับทองแดงในเลิกนี่ 2,000 เหรียญ
ค่ะก็คือลักษณะการต่อโค้ดและหมายเลขเขาจะคนละตำแหน่งกัน
นะครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็จะเป็นโค้ดที่ต่างกันออกไป
ใช่ครับ
ค่ะอย่างน้ำฤกษ์ก็จะชัดเจนเป็นโค้ด
ครับขวามือนี่จะเป็นโค้ดนำเลิก
ค่ะ
นอลึนะครับแล้วก็ซ้ายมือก็เป็นตัวเลขเรียงลงมา
ค่ะ นอหนู ค่ะนะคะ
นะครับเป็นนอนหนูและตัวรอลึนะฮะ
ใช่ค่ะก็เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปว่าต้องมีความชัดเจนนะคะในการเรียกว่าวัตถุมงคลที่รายการเรานำเสนอนะคะไม่ว่าจะเป็นทางพิธีกรรมนะคะแล้วก็อย่างการต่อโค้ดและหมายเลขเนี่ยเพื่อเขาเรียกว่าป้องกันการปลอมแปลงนะคะเพราะยุคปัจจุบันเนี่ยยิ่งวัตถุมงคลพอมีเขาเรียกว่ากระแส
ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือว่าเป็นที่สนใจก็จะมีการทำลอกเลียนแบบกันขึ้นนะคะเพื่อเรียกได้ว่าต้องมีโค้ดและหมายเลขแล้วก็รุ่นนี้ชัดเจนต้องให้มีการทำลายบล็อก
ครับ ครับผม ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นก็คุณผู้ชมที่เช่าบูชาไปเนี่ยสบายใจได้แล้วก็อย่างที่บอกไปเลยว่าณยุคปัจจุบันองค์พ่อจตุคามรามเทพนะคะถือว่าท่านจริงๆเนี่ย ก่อนหน้านี้คือยี่หวาสังเกตเนี่ย ท่านแรงถือว่าเป็นคลื่นใต้น้ำนะพี่กบเพราะว่ามีอยู่ยุคหนึ่งช่วงสักปีอะไรพี่กบที่ท่านโด่งดังมากๆเลยช่วงถือว่า
ใช่ครับ พีคสุดๆปลายปี49นะครับ
พีค ปลายปี49ถือว่ามาแรงอ๋อนี่ครบจะ10 ปีนะ
ใช่ครับ
คะเพราะท่านโด่งดังตั้งแต่น่าจะสักปี47 48 ไหมคะพี่กบ
ครับ องค์พ่อจะกลับมาอีกหนึ่งรอบ
อืมค่ะ
ที่ทางร่างทรงเขาบอกนะครับ
ค่ะ
ก็อีกหนึ่งรอบ
ก็ถือว่าเนี่ยช่วงใกล้เคียงแล้วนะคะ
ใช่ครับ นะฮะเดี๋ยวเราอธิบายเรื่องโกเจียวก่อนนะฮะคือท่านเป็นกินเจมาตลอดชีวิต
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวใช่เดี๋ยวแฟนรายการชมภาพไปก็จะงงว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
นะฮะ ครับ ท่านกินเจมาตลอดชีวิตและอยู่ศาลเจ้าเป็นผู้ดูแลศาลเจ้าที่กระบี่
ค่ะ
นะครับก็คือท่านจะสัมผัสตรงนี้ได้และการ
อืมค่ะ
จะปลุกเสกหรืออัญเชิญองค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้ฆราวาส
อ๋อค่ะ
นะครับพระได้แค่เจริญพุทธมนต์
ค่ะ
นะครับผมนะฮะดังนั้นวัตถุมงคลชุดนี้ก็อย่างที่บอกต้องมีฆราวาส พระเกจิอาจารย์นั่งสี่มุม
ซึ่ง ค่ะ
แล้วก็มีฆราวาสสอง
อื
อาจารย์ประจวบบุญเหลือ
ม ค่ะ
อาจารย์เปี่ยมหัตถยานนท์
ค่ะ
นะครับผมนะสองเรื่องวิชาสอง
ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะนำภาพการปลุกเสกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะแต่อ๋อทีนี้เดี๋ยวเข้าใจแล้วคือ
ท่านนี้ ครับ ใช่ครับ
องค์พ่อจตุคามเนี่ยจะต้องเป็นคารวาสในการเรียกได้ว่าอัญเชิญ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หรือว่าเรียกเขาเรียกว่าเหมือนกับให้ท่านขลังใช่ไหมคะพี่กบ
ครับ ก็ตอนก่อนที่จะสร้างองค์พ่อจตุคามรามเทพปี30นะครับคุณผู้ชมครับก็เกิด
ค่ะ
ท่าน สรรเพชรพลตำรวจตอนนั้นเป็นพลตำรวจตรีสรรเพชรนะฮะท่านก็
ค่ะ ค่ะ
กำลังจะระดมชาวบ้านเพื่อจะมาจัดสร้างศาลหลักเมือง
ค่ะ
นะครับก็ได้เกิดมีร่างทรงขึ้นมา
ค่ะ
พอทรงขึ้นมาเนี่ยก็จะมีโกผ่องกับแม่ย่านางตานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ส่งแล้วก็บอกว่าให้ไปหาไอ้หนวดทิศใต้ให้ลงไปหาก็ไปหาก็เจอท่านขุนพันธ์
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะก็คือเนี่ยเป็นที่มาของกำเนิดขององค์พ่อจตุคามรามเทพ
อืมค่ะ
นะครับทุกวันนี้นะครับ นี่ผมแฝงอยู่นะฮะเนี่ยนะฮะนี่
ก็คือเขาเรียกว่า
ผมติดตัวตลอดฮะกบจตุคามต้องแฝง
ใน พี่กบวัตถุมงคลเยอะมากอ่ะขอบอกหนักคอ
เยอะ นะฮะ
ค่ะก็คือว่าที่ได้เริ่มก็คือว่ารุ่นแรกของท่านคือปี 30ถูกไหมคะ
นะครับผม นะฮะ นะครับเดี๋ยวผมหลบไฟนิดนึงฮะผมหลบไฟให้หน่อย
อืมค่ะ ค่ะสะท้อนไฟเนาะ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเนื้อไม้นำเลิศนะครับ
ของปี30เหรอคะ
ใช่ครับอันนี้ผมเช่าจากน้องบ่าวจากนครมานะครับน้องเต้ยนครนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่ามาใบละ200,000 กว่าบาท
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับตลับนะครับ
อืม
เนื้อพระองค์เดียวนะฮะ
ค่ะ
นะครับเป็นเนื้อไม้นำเลิกนะครับปี
ค่ะ
30นะครับองค์นี้ขนาดไม่สวยนะถ้าสวยผมว่าตอนพีคๆสมัยก่อนเลยนะฮะผมเคยให้มาเลเซียเช่าไปราคา 850,000 นะครับผมแล้วมีนักการเมืองหลายท่านมาเช่าผมก็หลายท่าน
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือถือว่ายังมีหลายๆท่านที่ยังเคารพแล้วก็ศรัทธาองค์พ่อจตุคามรามเทพก็ถ้าถามยี่หวาก็ถวายกาแฟท่านทุกเช้านะ
หลายองค์ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะนะคะก็เรียกได้ว่า
องค์พ่อได้ไปถวายกาแฟหนึ่งแก้ว
กาแฟดำ
ใส่น้ำตาลเหมือนเรากินฮะถวายท่านฮะแล้วก็ท่องคาถาเดี๋ยวผมให้คาถาไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมฮะแล้วรับรอง
ค่ะ เดี๋ยว แนบไปพร้อมกับส่งวัตถุมงคล
ใช่ครับ
นะคะเหมือนกันกับหลวงพ่อคูณหยอดก็จะแนบคาถาไปให้ในการส่งวัตถุมงคลนะคะทีนี้พูดถึงพิธีที่ยี่หวาถามเรื่องคารวะเสร็จปุ๊บก็คือว่าเป็นการอัญเชิญหรือว่าเรียกในการปลุกเสกองค์พ่อจตุคาม
ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเขาเรียกว่าพุทธคุณนี่ต้องคูณ2ใช่ไหมคะพี่กบเพราะว่ามีพระเจริญพุทธมนต์แล้วก็ร่วมปลุกเสกถือว่าเป็นวัตถุมงคลด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะอ๋อก็คือว่าเป็นหลักของเขาว่าการปลุกเสกองค์พ่อต้องมีเป็นคารวะด้วยอยู่แล้ว
ครับผมก็อย่างองค์พ่อจตุคามรามเทพก่อนจะเช่าจะหาบูชานะเราต้องดูภาพพิธีกรรม
ค่ะ ค่ะ
นะครับภาพพิธีนี้ชัดเจนไหม
ค่ะ
ไม่ใช่เอาภาพเข้ามาแล้วมาแปะ
ใช่ค่ะ
นะครับเอาภาพของพิธีคนอื่นเข้ามานะฮะอย่างพิธีแพ้ไม่เป็นเนี่ยมีภาพพระหนึ่งรูปนั่งแล้วก็มีภาพพระยันอยู่ด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาลงเป็นวัตถุของมงคลของตัวเองเนี่ยไม่ใช่นะฮะ
อ่ะ ใช่ใช่
คือคุณผู้ชมต้องดูในเรื่อง การเขาเรียกว่าการเสพ
คือต้องดูในพิธีนั้น
นะฮะรายการเราดูในเรื่อง โซเชียลสวัสดิ์เนี่ยการเสพโซเชียลเนี่ยเราต้องดูให้แน่นอน
บรรยากาศ ใช่ค่ะ
บางทีลงใน YouTube หรือว่าลงใน Facebook เนี่ย
ค่ะ
ลงไปเนี่ยเอาภาพของพิธีเนี่ยเอาพิธีของล่าสุดเลยเนี่ย
พิธีของคนอื่นอ่ะพูดง่ายๆค่ะ
พิธีล่าสุดเลยเนี่ยพิธีแพ้ไม่เป็นเนี่ยที่กระบี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีคนเอาภาพไปลง
ค่ะ
เอาภาพไปลงแล้วก็บอกออกเป็นเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นแพ้ไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็มาลงบอกว่า เสกแล้วซึ่งจริงๆแล้วอ่ะรุ่นนี้ใครๆก็ตั้งได้ชื่อแพ้ไม่เป็นแต่ว่า
ใช่ค่ะ
คือถ้ามี สมควรจะเอาไม่สมควรเอาภาพเข้ามา
เอาอย่างนี้เดี๋ยวยี่หว่าอธิบายให้ฟังก็คือว่าจริงๆชื่อเนี่ยวัตถุมงคลแต่ละชื่อเนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ
สามารถซ้ำกันเยอะแยะมากมายรุ่นเศรษฐีรุ่นรวยรุ่นยี่หว่าสังเกตเนี่ยคือชื่อรุ่นก็จะคลองใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าอย่างยุคปัจจุบันอย่างที่บอกไปว่าพยัญท่านเจ้าคุณตอนนี้ถือว่ามาแรงถือว่าเป็นพยัญแพ้ไม่เป็นแล้วก็วัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะท่านเจ้าคุณได้อนุญาตให้นำชื่อไปใช้นะคะแต่ทีนี้อย่างที่บอกไปว่า
ใช่ครับ ครับ ฮะ ใกล้เคียงกัน ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ และเสกมาแล้วตั้งแต่วันที่9
ใช่ค่ะแต่ทีนี้อย่างที่บอกไปว่าบางท่านอาจจะนำชื่อไปใช้ในรุ่นอื่น
ครับ ครับ
ก็ซึ่งเป็นสิทธิ์ของเขานะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าตามมารยาทก็ควรค่ะก็ควรจะขออนุญาตทางท่านเจ้าคุณก่อน
ใช่ครับ โดยมารยาท ใช่ครับ
แล้วก็ส่วนรุ่นนี้นะคะอย่างที่บอกได้รับอนุญาตแล้วก็
ครับ
เขาเรียกว่า ไงนะพี่กบ
เขาเอาภาพพิธีรุ่นนี้ไปแปะรุ่นของเขา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มาลงโฆษณาว่าเป็นรุ่นสร้างรุ่นนี้เป็นรุ่นแพ้ไม่เป็นนะฮะ
ค่ะ
นะครับเป็นเหรียญปิดตาซึ่งไม่เกี่ยวกับเรา
รุ่นนี้นะคะจะมีพระกริ่งมณฑลปักใต้นะคะสามารถสอบถามได้ที่วัดไตรมิตรนะคะ
นะฮะ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ท่านเจ้าคุณธงชัยโดยตรงเลยนะคะแล้วก็มีเป็นพระปิดตา
ครับผม ครับผม
รุ่นแพ้ไม่เป็น
ใช่ครับ
เหรียญสแตมแพ้ไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของรุ่นนี้ที่ศาลหลักเมืองกระบี่นะคะท่านเจ้าคุณธงชัยเป็นประธานในการเททอง
ครับผม ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
วันที่ 26 เดือนหน้ามีวัตถุมงคลแค่นี้เท่านั้น
ครับผม ครับ
นะคะสำหรับรุ่นนี้
แล้วก็มีวัตถุมงคลอีกรุ่นที่เขาเอาภาพพิธีรุ่นนี้เอามาแปะไว้ด้านหลังแล้วก็บอกว่าเป็นรุ่นแพ้ไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนที่ดูโซเชียลเขาก็คิดว่า
ไม่ทราบ
ไม่ทราบคิดว่าผ่านพิธีพุทธาภิเษกแล้วดังนั้นคุณผู้ชมการจะเช่าหาบูชาคุณผู้ชมต้องดูให้แน่
ค่ะ ค่ะ
ภาพพิธีแน่ชัดไหม
ค่ะ
แล้วก็ผ่านพิธีจริงหรือเปล่าไม่ใช่อยู่เอาภาพเข้ามาเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นเลยนะฮะ
ค่ะ
เอาภาพของภาพพิธีรุ่นเนี้ย มาประกาศแล้วเอาเหรียญมาลงโชว์
เราไปร่วมงานคือจะเห็นว่าวัตถุมงคลมีอะไรบ้าง
แล้วเปิดจองนะฮะ ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็จะมีแค่ตามที่หวาบอกไป
ต้องดูความชัดเจนนะฮะตอนจะทำอะไรต้อง
ค่ะ
คือคนทำนี่ก็ไม่คิดนะบางครั้งเขาอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้
ค่ะ
นะครับเอาภาพพิธีรุ่นนี้ไปแปะ นะครับทีนี้มีหลายท่านมาถามอ่ะมีรุ่นนี้ด้วยเหรอ
อืมค่ะ ค่ะ
คุณกบมีรุ่นนี้ด้วยบอกผมไม่รู้นะรุ่นนี้ไม่มีนะเขาบอกอ้าวก็นี่ภาพพิธีในงานบอกอ้าวไม่ใช่แล้วเขาแอบอ้างเอา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าการนำเสนอวัตถุมงคลชั่วโมงนี้เยอะมาก
ใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นจะเช่าจะหาบูชาต้องดูวัตถุประสงค์
ค่ะ
มีโค้ดหมายเลขไหม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกไหม
ค่ะ
นะครับอย่างที่เห็นล่าสุดเนี่ยไม่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกแต่มาลงแล้วว่ามีภาพพิธีพุทธาภิเษก
ใช่ค่ะ
ซึ่งเอาภาพพิธีพุทธาภิเษกของคนอื่นเข้ามาลง
ค่ะ
นะครับดังนั้นเตือนไว้ตรงนี้ผมว่าอันตรายยิ่งกับพวกโจรอีกนะพวกนี้นะ
อืมค่ะ
น่ากลัวอันตรายมาก
ใช่ค่ะถือว่าหลอกลวง
ครับผมนะ หลอกลวงฮะพวกมิจฉาชีพยังน่ากลัวไม่เท่าพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้น่ากลัวกว่าหากินบนความศรัทธาและความเชื่อถือ ของมนุษย์
ใช่ค่ะ
นะครับผมขอว่านิดนึงนะฮะ
ค่ะ
ครับเอากลับเข้าเรื่องหน่อยเดี๋ยวว่า
ทันเนาะวันนี้เอ๊ะเปิดเซียนทันไหมคะ
จะทันอาจารย์ไหมไม่ทันก็
หรือว่าเดี๋ยวเป็นจะเปิดเบรกหน้าพี่กบจะ
ใช่ครับเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเหรียญสแตมป์มันก่อนเดี๋ยวผมจะมาคุยท้ายเบรกเรื่องพระปิตา
ค่ะ
ของหลวงปู่เอี่ยม
ค่ะ
นะฮะสำหรับเหรียญสแตมป์รุ่นนี้ก็คุณผู้ชมสบายใจได้เพราะหนึ่งผมไปเป็นสักขีพยานนะฮะคือประธานจะสร้างก็ท่านประธานจะสร้างก็ท่านผู้ว่าราชการนะฮะ
ท่านพินิจ ค่ะ
ท่านพินิจบุญเลิศนะครับแหมถ้าบุญรอดก็นามสกุลเดียวผมเลยนะฮะ
บุญเลิศ เป็นญาติกันหรือเปล่า
เป็นญาติ
นะค่ะ
นะฮะคนแรกนะฮะท่านพินิจนะฮะเป็นท่านผู้ว่าที่น่ารักของเมืองกระบี่เลย
ค่ะ
ชาวกระบี่ให้ความเคารพและรักศรัทธามากเพราะท่านเป็นกันเอง
ค่ะไม่ถือตัว
ไม่ถือตัวเหมือนชาวบ้านธรรมดาเลยแล้วก็เวลาชาวบ้านมารับของแจกท่านบอกไม่ต้องนั่งยืนเข้ามาเลย
ค่ะ ค่ะ
เราประชาชนคนธรรมดาเหมือนกัน
ค่ะ
น่ารักมากนะฮะผู้ว่าท่านนี้นะน่ารักมากผมว่าครองใจชาวกระบี่ได้อีกนาน
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะแล้วก็มีพิธีก็จะมีอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับอาจารย์แว่นวัดไอ้ไข่
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะ
วัดเจดีย์
วัดเจดีย์
ค่ะ
นะครับ นะฮะแล้วพระเจริญพุทธมนต์15หรือ16รูปเนี่ยผมจำไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีอีก2รูปผมจำหลวงพ่อไม่ได้นะฮะที่นั่ง4ทิศเลยนะฮะนั่งปก 4ทิศ
อืม ค่ะยี่หว่าไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าในมณฑลพิธี
นะครับ ครับผม แล้วก็จะมีคฆราวาสนี่ก็จะเป็นอาจารย์เปี่ยม
อาจารย์เปลี่ยนหัตถยานนท์
หัตถยานนท์
ค่ะแล้วก็อาจารย์ประจวบเหรอคะ
อาจารย์ บุญเหลือ
ค่ะ
นะครับผมเป็น
ซึ่งถือว่าเป็นอาจารย์สายคารวาสสายเขาอ้อที่โด่งดังของทางใต้ในการปลุกเสกองค์พ่อจตุคามรามเทพหรือว่าวัตถุมงคลหรือว่าเครื่องรางต่างๆของทางสายเขาอ้อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ฮะ ครับ ครับก็ดูเลยครับคุณผู้ชมกว่าจะมาเป็นวัตถุมงคลเนี่ย
ค่ะ
การทำพิธีเนี่ยไม่ใช่ เรื่องธรรมดานะฮะการอัญเชิญ นิมนต์พระมาเนี่ยแต่ละรูปเนี่ยฮะและค่าพิธีค่าอะไรเนี่ยพิธีวันนั้นนะผมว่าไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
800,000 บาท
อืมค่ะ
นะครับเฉพาะค่าพิธีพุทธาเทวเสกแล้วก็มีโนรา องค์พ่อเนี่ยสำคัญต้องมีโนรา
อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะเพราะองค์พ่อนี่ชอบโนรามาก
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพรุ่งนี้คุณผู้ชมอย่าพลาดชมรายการเราจะมีภาพบรรยากาศในงานก็คือจะเป็นภาพวิทยาคุณผู้ชมได้รับชมกันเนี่ยสังเกตจะมีผ้ายัน
ครับผม
แพ้ไม่เป็นด้วยนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าผ้ายันนารายณ์ทรงครุฑ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่
ครับผมก่อนพักเบรกนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวเอามาเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันหน่อยนะฮะให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่เอี่ยมนี่เป็นพระที่มากด้วยเมตตานะครับแล้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ในสายกรุงเทพนะฮะนะครับก็อยู่แถวฝั่งธนนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับผู้เกรียงไกรในสายเวทยุคนั้นเลยนะฮะหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยได้เริ่มสร้างพระปิดตาในปิดตายันยุ่งนะครับเป็นพิมพ์ประกบมีชื่อเสียงมากในตั้งแต่พ.ศ.
ท่าน ค่ะ
453คุณยิวา
ค่ะ
นะครับแล้วก็วัดหนังเนี่ยเป็นเดิมเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะครับเป็นพระอารามแห่งเนี้ยมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับและพระท่านเนี่ย คือเด่นในเรื่องแคล้วคลาดคงกระพัน
อ
นะครับคงกระพันชาตรีอะไรแล้ว
ืม ค่ะ
โหราคาเนี่ย หลักล้าน
ค่ะ
หลวงปู่เอี่ยมที่โด่งดังมากก็คือ เรื่องในประวัตินะท่านเคย องค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ยไม่ใช่ครับองค์พ่อร.5เนี่ยฮะ
ค่ะ
ท่าน เป็นลูกศิษย์ด้วย
ค่ะ
สมัยก่อนท่านจะไปประพาสนะฮะแต่
ค่ะเสด็จประพาสยุโรป
ยุโรปนะฮะหลวงปู่เอี่ยมได้รู้ล่วงหน้าเลยว่าไปแล้วต้องโดนคนยุโรปลองของ
ค่ะ ค่ะ
ให้จำคาถานี้ไว้
ค่ะ
บอกพ่อร.5ว่าให้จำคาถานี้ไว้
ค่ะ
นะครับก็จำพอไปถึงยุโรป ก็โดนลองของให้เอาม้าเนี่ยม้านี่เป็นม้าพยศ
ค่ะ
พ่อร.5ก็เลยหยิบหญ้าเสกขึ้นมาให้ม้ากิน
อืมค่ะ
ม้าเงียบนี่คือคาถาของหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนะ
ค่ะ ก็คือถือว่าโด่งดังแล้วก็ท่านได้ที่ได้ยินมาคือเหนียวนะสายเหนียวนี่ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ
ใช่ครับ นะครับนี่ ฝากไว้เลยนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
ค่ะวันนี้เราคุยกันเพลินนะคะ
เพลินเพลินเพลินฮะ
ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะทีนี้ก็พูดทิ้งท้ายหลวงพ่อคูณกันนิดนึงนะคะหลวงพ่อคูณเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยว่ารูปหล่อนะคะถือว่าเป็นรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณนะคะแล้วก็มาแรงมากๆนะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่ยังไม่ได้มีโอกาสเช่าบูชานะคะจองวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณไว้ 0876864999 ใช่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ เนื้อเงินใกล้หมดแล้วครับสวยงามมากนะฮะขอชมเนื้อเงินเลยนะฮะนี่นะครับ
ค่ะ พอดีเพิ่งนำตัวอย่างนำองค์จริงมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแล้วก็เดี๋ยวลืมทุกทีเลยเนาะว่าจะนำแต่ละเนื้อมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเพราะว่าแฟนรายการเนี่ยส่วนใหญ่จองมาครบเกือบทุกเนื้อ
ครับผมนะฮะ นะฮะ ใช่ครับ นะครับเนื้อเงินจะสวยมากฮะ
ส่วนเนื้อเงินเนี่ยใกล้จะหมดแล้วจริงๆ
จะสะท้อน นะฮะ
ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าจะสร้างแค่299องค์เท่านั้นนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะคะโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ 0876864999 เพราะว่าเราใกล้จะปิดจองกันแล้วนะคะจะปลุกเสกวันที่
ครับ
28 พฤษภา
ครับ
นะคะก็อยู่น่าจะปิดจองสักวันที่ 25
เผลอๆวันงานไม่พอเลยนะไม่ทันนะฮะเนื้อเงินเนี่ยวันงานไม่ทันแน่
เนื้อเงินเนี่ยยี่หว่ามั่นใจว่าหมดก่อนแน่นอนอย่างทองคำอะไรหลักๆเขาเนี่ยหมด
ใช่ครับ หมดแล้ว
ไปนานแล้วนะคะแต่ทีนี้เนื้ออื่นๆเนี่ยยี่หว่าขออนุญาตแฟนรายการนะคะปิดจองวันที่
นะครับ
25 นะคะเพราะว่าเราจะต้องสรุปยอดวันงานที่วัดเนี่ยยี่หว่ามั่นใจว่าคนเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเหลือยอดเท่าไหร่เนี่ยยี่หว่าจะส่งคืนที่วัดซึ่งจำหน่ายวันงานเนี่ยหมดแน่นอน
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ เพราะงานเขาเริ่มตั้งแต่27 28 29 30 4วันเนี่ยวัตถุมงคลไม่เหลือแล้วครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่พอด้วยฮะ
ใช่ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นท่านไหนที่สั่งจองไว้นะคะก็อย่างที่บอกไปเลยว่าปิดจอง 25 นะคะ
ครับผม
ยังไงที่สั่งจองไว้แล้วรบกวนโอนเข้าบัญชีมาเนี่ยก่อนวันที่ 25 นะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องสรุปยอดคืน
ใช่ครับ ครับผมฮะ
ค่ะ
ก็สำหรับรายการตามเซียนส่องพระนะครับก็ถึงท้ายเบรกท้ายรายการแล้วนะฮะวันนี้ก็เวลาหมดเวลาแล้วครับ
นะเราคุยกันเพลินเลยไม่ได้ชมเซียนพระยังไงเป็นพรุ่งนี้ติดตาม
เพลิน เซียนพระนะครับก็ลืมทักทาย SMS กันไปด้วยขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับ
ค่ะ
SMS เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้โชคดีมีเงินใช้นะครับผมสุวัฒน์บุญรอดกบจตุคามนะครับ
ค่ะยี่หวาวารุณีอุไรรุตค่ะ
สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามเซียนส่องพระ